นี่เด็กขัดตะแกรงรอใบกระท่อมมาแล้วเปิดสีเลยเขียวโชว์เลยแต่ดูลิ้นหน่อยดิ ไอ้ใสเขียว โอ้ขยี้เข้าไปพี่น้องนั่นแหละนั่นแหละนี่แม่ทำงาน ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้มาลุยบึงบัว ข้าวแช่น้ำครับกข49ของน้ำพึ่งนะครับมา2คัน คันจ่าบอมมาก่อนแล้วก็ เอาพี่โอตามหลังมามาถึงนาก็บ่ายโมงเปียกครับเจ้าของนาสูบน้ำออกก็อยู่ อุ้ม2ครับ โอ้แล้วก็เจ้าของนาบอกว่าให้ไปเอาปลายเอาทางปลายมาให้ผ่าไปเลยครับเอาปลายคลองนู่น ทางกลางลุ่มครับดอนหัวดอนท้าย ก็ นี่ น้ำฝนท่วมมาหลายเจ้าเหมือนกันนะบึงบัวทางเข้ามาผมเห็นโอ้โหน้ำเปี่ยมถนนเลยครับ นี่ เละหมด ไปครับพี่โอลงแบงล่างเลยฮะ นี่ครับ เสียครับเนี่ยไอ้ที่รวงแช่น้ำแบบนี้เน่าจบเจ๊งไม่ต้องควักครับ ได้แค่ไอ้กระดกกระดกอะถ้าจะเอาข้าว ให้ดีๆราคาดีๆหน่อยสวยๆหน่อยนะ เนี่ยได้แค่ที่เหลืองๆโผล่น้ำมาเลยครับแบบนี้ควักไปก็เจ๊งครับ พาเปียกพาตันไปหมด นนตะลือเดินแดงๆอยู่ปลายนาไปหาตะลือ โหเลยข้ามคันไร่คันนาเลย เอาเปล่าที่นาเอาแบบนี้เปล่าตอนเกี่ยวอะ ฮะ
แต่ที่นาอย่างเงี้ยลุยหมดแล้ว
ฮะ
ลุยหมด
จริงอะ บ้า
เอาไว้ทำไม
ดูเนี่ยบอกสูบน้ำ4
ไว้ท่วม
วันแล้วดูในน้ำข้ามเลยครับนี่
แล้วก็จะเอาไว้
เจ้าของนามาแล้วยังจะเอาไว้อีกเหรอเอาวันไหนไว้เขาบอกดูก่อนว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแต่ถ้าเป็น เราขวดหมดอ่ะ โอ้แล้วเกิดฝนมาอีก เจ๊ง โอ้โห ก็ล้นข้ามมันเนี่ย ไม่ไหวเลยสูบกี่คืนนะ4 วัน 4 คืน สบายเลย
วันละรู้ป่ะคืนก็วันน่ะ
ฮะ
พันน่ะ คืนก็วันน่ะ
คืนละวันวันละพันน้ำมันนะ
เออ ก็กี่วันมาแล้วเนี่ยข้าวเป็นเกียนไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
จะไหวไหม
ดูสิน่ะ
เนี่ย ทำไงได้
อีนู่นน่ะเกี่ยวได้นะไม่เท่าไหร่นะอีตรงที่แช่ๆนะ
ไอเนี่ยเกี่ยวได้เนาะ
ได้หมดไหนเนี่ยมันลอยน้ำแต่ไอเนี่ยมันเสียอยู่แล้วเนี่ยนะเนี่ย
เออเสียอยู่ละ
จบเลยไม่ต้องพูดถึงนี่ที่มันมุด
โอ้ยไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วก็ได้แค่นี้แหละ เอาไว้อีกเดี๋ยวฝนล่อเน่าอีก
เอ้ยเกี่ยวไอเนี่ยแต่ไปเกี่ยวโน่นแล้วก่อนน้ำจะได้ยุบไปก่อนนะเรา
อ๋อได้
อย่าที่ให้เกี่ยวบนนนเพราะว่า สูบน้ำหัวท้ายจะได้ยุบไป
เออ อ๋อ
ที่บอกเนี่ย
แล้วข้าวดีซะด้วยเนี่ย
โอ้โหข่าวตอนนั้นยังไม่เห็นของยอดนี่เนาะเกี่ยวไม่ล้มอย่างนี้เนาะ
โอ้โหก็ทำไงได้ของผมดำไว้มิดน้ำสบายใจไป
บอกเครียดเลย
อ๋อนี่ครับ นี่สูบออกหัวนา หัวท้าย นี่ครับมาซัดอันนี้ก่อน โอ้โหมันเยิ้มซะน็อตแผ่นเดินหลวมหมดแล้วนะ เดิมๆ โอ้โหดำปีเลยนะ
เติม
ฮะ
ทุกวันทุกวัน
วันคืนวันคืนอะนะ
เติมน้ำมันอย่างเดียว
ฮะ
เติมน้ำมันอย่างเดียว
บอกทุกวันทุกวันน่ะ
น้ำมันเครื่อง3 ปีได้
เดิม เติมซีนไปหมดแล้ว
งูครับตกใจเลย
โอ้
รัดอะไรอ่ะ
งูก้นกบมันรัดงูไรสาบ มันรัดงูป่า
รัดทำไมวะนะ
มันกินกันนะ
อะไร
งูกับงูกินกัน
เหรอ
งูก้นกบอ่ะรัดอยู่
ตกใจจะเดินมา เอาละครับประชันกันแล้วครับผม ไม่มีใครยอมใครครับจังหวะนี้ โอ้ไม่ไหวแล้วที่ผมเข้าตา ฮะ อ๋อ โอเคครับ อันนี้จะหมดอันแล้วนะฮะ จากผมก็จะโผล่แล้ว นี่ ของเราก็จะโผล่ รอไม่ไหวแล้วน้ำพึ่งบอกไม่ไหวแล้วสูบน้ำ4 วัน 4 คืน เอาละครับ มีวิ่งครับไม่รู้ว่าหนูหรืออะไร
ว่าอะไร
ไม่รู้อะไรจะมี
รู้ว่าอะไร
อ๋อตีได้เลย นี่นี่ วิ่งวิ่งทุกนี้ทุกนี้โอ้ยค่อยดิค่อยเขาหน่อย ไปไหนแล้วอ่ะนู่นอยู่นู่น หมดเกี่ยวเลย ครับโดนล้อมไปหมดแล้ว เอาละ อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น โน่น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  โอ้โหเห็นไม้แล้วเสียวไส้แทน เสร็จแน่นอน เอาสิอ่ะ
หายไปไหนหายไปไหน หายไปไหน
อ้าว
เฮ้ย
ไปไหนเอ้า
ไหนวะ
หายเฉยเลย เดี๋ยวลงมาบ้านทุกคนล้อม
เฮ้ยขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยเกี่ยวขึ้นไปเลย
เกี่ยวเลย
กว่าจะถึงนู่นอีกอะไกล เดี๋ยวเป็นทรายข้ามไปข้ามมาขาดหมดอะหัวคะนาแถวเนี้ยนะครับบึงบัวเนี่ยดูดิเป็นทราย
หน้าแรง
แต่ถ้าละแลกระจอบร้องไห้อะ
โดด กระโดดหัวทิ่ม
ใช่ กี่อุ้มแล้วไม่ได้สี่อะ สี่อุ้มทั้งหมดอะเนาะ กี่ไร่ไม่ได้นะเลยหมดเนี่ย20เหรอ
ป่าเปล่าไม่รู้นะ
นี่ครับอันนี้ที่ว่าแช่น้ำอ่ะ
ไปเลยไปเลย ตีลง
เฮ้ยเกี่ยวเถอะ
เอาตามใจ
เพราะว่ามันขาวกันมันจะเป็นกลางๆไม่เปียกไง ถึงผิวอ๋อ เนี่ยครับ
แกส่งไหนก็เป็นชนะ
สูบไม่ชนะหรอก เราบอกให้ดับเครื่องไม่เชื่อนะบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องสูบนะน้ำพึ่งเลย ถ้าสูบอะข้าวจะยุบตามน้ำให้ข้าวลอยน้ำเกี่ยวง่ายกว่าครับ ไปเอ้ยทิ้งเลยทางล่างอ่ะเอาเท่าที่ได้อย่าควัก ให้ฟางนวลๆไว้ เนี่ยโอ้อย่างเหลืองๆอย่างนั้นน่ะไม่ต้องเอา กลางๆเลียๆเอาได้เอานิดหน่อยนิดๆหน่อยๆ ต้นเปียกอยู่แล้วเกี่ยวข้าวเงี้ยดีกว่า นั่นแหละ นั่นแหละพอได้เอาให้เขามั่งอย่าเลย ดูเอาอ่ะ ควักไปก็ไม่ได้ข้าวครับเอี่ยมจริงแต่ไม่ได้ข้าวหรอกครับตันหมดรูตันหมดตะโกตะแกรงตู้เตอร์ตันหมด เสียหมด ไอ้ฟางออกนวลๆเข้าไว้ นั่นน่ะเห็นไหมไอ้นวลๆอย่าให้ออกแบบ กระตุกกระตุ๋ย
มันจะเป็นชนะไหลอ้อย
เนี่ยไหลไงครับไหลออกไม่ทันหรอกแต่ก็ เนี่ยดูเลยขนาดลอกผิวมาใช่ป่ะยังมีขมุกขมวยไหม ถ้าควักนะ แจ่มแมว
หญิงก็จะงอก
ไป ก็เสร็จแล้วนะครับ ลุยต่อ จ่าบอมกับคณะรอเราแล้วนะครับ ก็โอ้หิวข้าวแล้วบอกให้เปลี่ยนหน่อย โน่นเดินไปกินข้าวหัวนานู่นนะครับเปลี่ยนโอเกี่ยวแป๊บนึงนะครับผม จ่าบอมสโลใหญ่เลยครับ ไม่หยอก เดี๋ยวผมเกี่ยวแป๊บนึงนะครับผม ก็โอเคครับเมื่อกี้นี้อันกันคณาอันที่ว่าล้มแช่น้ำมาแล้วนะครับ อันหนึ่งแล้วก็นี่ เกี่ยวเต็มแล้วเดี๋ยวไปเท ข้าวก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้พี่โอมาเกี่ยวต่อพี่โอกินข้าวแล้วอ่ะ นี่เด็กขัดตะแกรงรอใบกระท่อมมาแล้วเปิดสีเลยเคี้ยวโชว์เลยแต่ดูลิ้นหน่อยดิ ไอ้ใส่เขียว แล้วชนบอก สบายใจเลยกันเนี่ยใบกระท่อมปลดล็อกอ่ะ หมดแล้วไง
หมดไว้ไงล่ะ
โอ้ยโอ้กวาดตะแกรงก่อน ดูสิ เลอะป่ะ
นิดหน่อย ไม่เท่าไร
พอได้เอา นี่ว่า เอาการเอางานจริงๆว่าเมียรักจังเลยคนนี้
อะไรจะตายสักทีนะ
ใครอะเมียเหรอ
บอกเมียรักจังแต่บอกเมื่อไรจะตายสักที
โอ้ขยี้เข้าไปพี่น้องนั่นแหละนั่นแหละนี่แม่ทำงานดีจริงๆ
อย่างน้อยเราก็มาได้งานนิดหน่อย ดีกว่าไม่ได้งานเดี๋ยวก็จะ ว่าเอาว่าแหมกินลิโพไปไม่ทำงาน
จัดไป
<laughs> โอเค
นี่
เยี่ยมสะอาด
ผ่านไหม
ผ่าน ไปไหนใครก็รักไอหามีเด็กกว่าตะกงตะแกงให้ชาวไร่ชาว่นาก็ยังชื่นชม
นี เฮ้ย นี่ครับป้าดับเครื่องมาแล้ว บอกแล้ว ให้ดับ ข้าวเขาจะลอยครับอยู่ในน้ำมาเกี่ยวง่ายถ้าสูบแล้วเขาจะเจ็บ เนี่ยฮะ เกี่ยวไป นั่นแหละครับผิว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  แบบนั้นละ นี่ ฟางอื่นฟางชื้นไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ฟางออกมา นวลๆเขียวๆ ถ้าออกมาดำก็ ข้าวก็ดำมาแหละครับ เพราะเขาคลุกเขาโดนนวดโดนตีมาเนาะ เนี่ยอย่างเนี้ยได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับเนี่ย ที่เสียก็คือเสีย ฟางออกพิ้วก็พิ้วกันน่ะเนี่ยนวลๆงั้นแหละ อะไรครับ พอได้ครับเนี่ยแบบนี้ อะไรครับผิวๆไปผิวๆไป ฝางออกนวลๆแบบนั้น แหมเดินน้ำกระชอกแท็กเลยครับ เอาละครับจูบตูดกันแล้วครับผม <laughs> จ่าบอมไม่จูบบอกไม่ไหว ผ่ากลางดีกว่า โอเคครับเหลือกระทงเดียว นี่จ่าบอมโผล่ครับ พอดีพอดีนอนสบายแล้วแล้วพึ่งอะหลับตาได้แล้วสนิท ไม่ต้องมาพะวงแล้วว่าน้ำจะท่วมข้าว สุยเข้าไป หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวโอแล้วอยู่คนเดียวครับ นี่อันนี้เสียเยอะครับนี่เหลืองๆเนี่ยเสียเลยนี่ พร้อมเทเลย ไปครับเดี๋ยวจะเอาไปเทเสร็จแล้วนะครับนี่พี่โอเก็บไป เอ้า นกกระยางบินสวยแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับผม
อ๋อพวกนี้ทำเทือกนี่นะ
โอ้
โสมดีจัง
นี่น่ะ
อยู่ให้ตายไงมึงก็อยู่ให้กูตายอย่างเดียว
อันนั้นที่เกี่ยวว่าเข้าอ่ะ
เดี๋ยว
เกี่ยวป่ะ
<laughs> โคตรจัดเลย
นี่ถุงมือใครเนี่ย
พอกันเลยนะ
โอ้เปล่า มือไม้ปลาหล่อหน่อยเดียว
มาแล้วเสร็จมาแล้ว
บอกงั้นแน่ต้องพูดอ่อนน้อม
ไม่เกี่ยวก็เน่าอ่ะ
เน่า
เน่าแน่นอนเอาฝนลงอีก
แค่ไปก้อนแล้ว
ทีแรกจะเอาไว้ไง เอาไว้3 วันเลย2-3 วัน ป๊าด หลุดเลย แล้วโอมาแล้ว โอเคครับเสร็จเรียบร้อย ไม่รู้ใครซื้อมา อาร์มซื้อมาเหรอ อ่ะโอเคครับเสร็จเรียบร้อย หมดแล้วครับ ข้าวที่เกี่ยวมานะครับ ล้มนอนน้ำมั่งอะไรมั่งนะเนี่ย มีอะไรมั่งปะปนกันไปถือว่าสวยนะ ชื้นแต่ไม่ดำ แล้วก็ไม่แฉะ พอได้เลยเนี่ยเนาะสองคันรถเนี่ยนะ ฮะ20มั้ง20ไร่พอได้นะ ของรถหกล้อ เหลือเท่าไหร่ อะไรนี่3 โล โอ้คันนี้กระท่อมเสรีก็เข้าท่าเลยเนี่ยแล้วชนยิ้มเลยอ่ะ <laughs> ยิ้มเลยถูกใจอยู่คนเดียวอ่ะ ไปครับ โอเคเรียบร้อย ไปครับไปขายน่าจะไปขายท่าข้าวไพบูลย์ที่บ้านนะครับ ไม่เขียวใบเขียวใบไปไง ยิ้มเลยแล้วชนเลย กระท่อมปลดแล้วอ่ะ ไปก่อน มีแต่อ่ะมีแต่ดิ เอ้ยอย่างเท่เลย นะครับ โอ้โหหลุมเยอะหน่อย โอ้โหเจ้าของร้านบอกให้ได้ 6,500 เด้อว่ากันแล้ว <laughs> ถ้าได้นะ ฝนตกน้ำท่วมอ่ะ อุ้ยโงน เพราะว่าราคาลงครับช่วงนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นั่นนั่นนั่น โอ้โห ว่าแรงดีจริงๆถึงว่าเล่นน้องเมียได้อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดินทางกลับบ้านครับเรียบร้อยสบายๆไป โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามสนับสนุนช่องผมด้วย เอาอันนี้เข้าบ้านดิ
เดี๋ยวเขาขับลองมา
โอเคครับ ก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ